วันนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร้องขอประชาชนนะคะว่าขอให้เลิกซื้อขายนกอย่างผิดกฎหมายและขอให้สนับสนุนกระบวนการที่จะล้มล้างการล่าสัตว์ป่าค่ะวันนี้จับผู้ลักลอบค้านกได้เป็นจำนวนมากนะคะที่ตลาดไทยจังหวัดปทุมธานีค่ะ นกป่าหลายชนิดเช่นนกประหลอดหัวโขนนกขุนทองและนกกางเขนดงรวมจำนวนสามร้อยสิบสี่ตัวเป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่ยึดได้จากการเข้าตรวจและจับกุมผู้ต้องหาค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายบริเวณโซนค้าสัตว์เลี้ยงภายในตลาดไทยจังหวัดปทุมธานี ผู้ค้าที่เปิดร้านขายนกทั้งหกร้านยอมรับว่ารับซื้อนกมาจากชาวบ้านทางภาคเหนือที่นำมาขายให้เดือนละสองครั้งโดยแต่ละร้านจะรับซื้อนกไว้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวราคาตัวละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท แต่นกบางตัวอาจจะขายได้ราคาหลายพันบาทและไม่เคยถูกจับกุมจึงเปิดขายอย่างเปิดเผย นายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่าทางกรมมีนโยบายเข้มงวดในการปราบปรามผู้ค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายที่ผ่านมามีการตรวจจับและยึดสัตว์ได้จากตลาดนัดหลายแห่งในเขตกรุงเทพและเขตปริมณฑลซึ่งพบว่าผู้ค้าหลายรายได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นการขายกรงนกอย่างเดียวแต่อาจมีการตกลงซื้อขายนกหรือสัตว์ป่าด้านหลังร้านจึงขอให้ประชาชนเลิกสนับสนุนการซื้อขายสัตว์ป่าเพื่อตัดความต้องการก็จะไม่มีผู้ค้ารวมถึงช่วยแจ้งเบาะแสด้วยสำหรับนกที่ยึดได้จะถูกนำไปส่งดูแลที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงนะคะโดยบางส่วนจะถูกใช้เป็นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์และบางส่วนจะได้รับการปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ